ตอนออกจากพรรคเพื่อไทยยังโดนคนด่าเลยว่า แบบลืมบุญคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เชื่อว่าเรามาแนวเนี้ยเราก็มั่นใจว่าเรามาถูกทางเลย
การบริหารทุกวันนี้ผมว่าเราต้องการคนตรงไปตรงมา เขาต้องการคนที่กล้าหาญไปทำให้เมืองมันเป็นธรรมนะ
คือต้องยอมรับว่าผมเป็นพรรคการเมืองที่เปิดขึ้นมาใหม่ ผมมาลงเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยคนก็รู้แล้วล่ะว่าพรรคเนี้ยมีเจตนารมณ์ยังไง มีอุดมการณ์ยังไงที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านนี้เมืองนี้
ก็ต้องกลับมาสู่บริบทเดิมๆอย่างการที่เป็นผู้ว่าแต่งตั้งสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาให้ประชาชนเขาเลือกอยู่เหมือนเดิม